สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ ผมก็อยู่ตรงบริเวณจุดพักรถนะในจังหวัดของจังหวัด ตากก่อนจะเข้าไปลำปางอะ จำชื่อไม่ได้ละนะ ชื่ออะไรแต่ว่าเมื่อกี้จะขับออกไปแล้วนะเพื่อนเรามาจอดด้านหลังเดี๋ยวเราดูใน ใน รีวิวของคนที่เคยมาที่เนี่ย เอ้ยข้างหลังมันมีน้ำด้วยนะเป็นเป็นแม่น้ำ เขาบอกเป็นแม่น้ำวังนะก็เลยเดินมาดูนะเออเจ๋งจ้ะเป็นแบบนี้เพื่อน สวยมากเลยอ่ะ มันแบบคล้ายๆแบบเป็นอุทยานแห่งชาติเลยนะ อากาศแบบแบบเราเรียกว่าอะไร feel ได้เลยมันจะกลายเป็นคล้ายๆของอุทยานแห่งชาติเนี่ยดูนะเพื่อน นี่มันเดือนกุมภาพันธ์นะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์มันก็แบบแล้งๆแต่ว่า ได้บรรยากาศนะนี่แล้วมีพี่ๆของกรมทางหลวงเขา มากางเต็นท์นอนกัน นะครับนี่เลย เอ๊ะมาดูก่อนเป็นยังไง เนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยดูดิ เนี่ยนอนกันอย่างนี้ เรามาดูนะ เนี่ยดู เป็นไง เออเย็นดูมันเย็นดิ ก็มีอย่างนี้นะ ทำเป็นแพงเพิงยื่นออกมาเนอะ นะแบบเป็นคนเป็นเหล็กเลยอะ แข็งแข็งแรงเลยนะ มาดูนี้ก่อน ที่เพื่อนลงไปได้นะเห็นปะ ทำเป็นบันไดทางลงไปนะเพื่อน เห็นปะ โอ้สวยมากเลยอะ นี่ก็ทาทาสีทาอะไรอยู่นะ ทาสีใหม่นะ แต่ถ้ามันเป็นยังไงปะ อ๋อคือได้กลิ่นสีตรงนี้เองนะ โอ้โหสวยว่ะดูดิ น้ำน่าเล่นมากเลย น้ำดูใสเลย สวยอ่ะ มันจะเป็นหน้าแล้งนะก็แบบต้นไม้ก็แห้งๆเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนผมว่าหูจะงามมากเลยแต่น้ำมันก็เยอะไปใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยน้ำเอื่อยๆนะหน้าแล้งน้ำก็น้อยใช่ไหม มันก็ทำให้เราเห็น โขดหินอะไรเงี้ย กับเนินทรายอะไรแบบนี้นะโอ้สวยจริงๆว่ะ ถ้าไม่เดินมาแล้วไม่รู้เลยเนี่ยแล้วดูวิวข้างหลังดิ คือที่เนี่ยเขาให้กางเต็นท์ได้นะเป็นที่พักอะ ที่พักแบบคนเดินทางแล้วไม่ไหวเดินทางอยากจะพักอือพักนอนก่อนอะไรประมาณเนี้ย ดี สวยอะ ให้ดูนะ อืม ลองลองช่องนี้ไป นี่ปะ นะโอเคครับ เพื่อนๆไหนแบบ ขับรถมาเหนื่อยๆนะ ก็มาแวะตรงจุดตรงนี้ได้นะแต่ผมจะเขียนลิงก์ไว้ข้างหลังว่าอยู่บริเวณไหนนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราช่องผมนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ